สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันอีกเช่นเคยค่ะ ที่อู่หรรษาค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ให้ลูกค้าได้ชมพร้อมๆกันนะคะ ก็เป็นคันที่จอดอยู่ข้างหลังโน่นนะคะ ไอ้พวกข้างหน้าที่ทำเสร็จแล้วตอนนี้นะคะ ยังไม่มีว่างสักคันนะคะ ก็ติดจองหมดแล้วก็เพิ่งทำเสร็จ บางคันก็เพิ่งทำเสร็จนะคะ ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยก็รอวันที่ลูกค้าจะมารับนะคะ ถ้าพร้อมใช้งานตอนนี้ทางอู่ยังไม่มีว่างสักคันนะคะ แต่ตัวที่ลงมาใหม่เป็นหัวลากคัสซีนี่ยังว่างนะคะ ยังไม่มีเจ้าของเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ อ่า คันที่อยู่ข้างหลังนะคะสองคันนี้นะคะ เป็นหัวตอนเดียวค่ะเมกาตอนเดียว คันนี้เป็นคัสซีนอกเครื่องมาคู่ตัวคือเครื่อง Jo5d ค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เทอร์โบนะคะ เป็นเครื่องสี่สูบความเร็วนั่นเองค่ะ อ่า เดี๋ยวจะพาเดินชมนะคะ เราไปดูคันที่อยู่ข้างในคันนั้นก่อนเลยนะคะ หัวเดิมๆของคันนี้มาจากญี่ปุ่นนะคะ เป็นโทนสีเทานะคะ โทนสีเทาทั้งคันค่ะ ความยาวของคัสซีคันนี้ประมาณเกือบหกเมตรนะคะ เป็นคัสซีปลายเรียวนะคะ อ่า เราไปชมคัสซีกันก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ คัสซีคันนี้มาสวยมากค่ะ เป็นคัสซีปลายเรียวนะคะ ถังน้ำมันตัวนี้มาใหญ่ค่ะ ถังร้อยลิตร สองร้อยลิตรค่ะตัวนี้ คัสซีปลายเรียวนะคะ เพลาท้ายค่ะ มาเป็นทรงนี้เลยค่ะ แบบนี้สภาพนี้นะคะ อ่า แหนบมาคู่ตัวของคันนี้นะคะ แหนบหลังมาข้างละห้าตัวค่ะ แหนบนอกนะคะ ดูคัสซีอีกฝั่งหนึ่งนะคะ สภาพคัสซีถือว่าสวยเลยค่ะ มาสภาพนี้นะคะ เป็นเครื่อง Jo5d ค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เทอร์โบ สี่สูบความเร็วนะคะ สำหรับเครื่องตัวนี้จะมาเป็นเกียร์ช้านะคะ จะไม่มีน็อตอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นเกียร์ช้ามันจะไม่มีน็อตนะคะ ถ้าเกียร์เร็วมันจะมีน็อตอยู่ค่ะ ไปดูคอนโซลในหัวเก๋งกันบ้าง คอนโซลหน้าของคันนี้มาสภาพนี้เลยค่ะ ภายในไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวทางอู่จะทำความสะอาดให้ใหม่หมดนะคะ ถอดซักให้แล้วก็ประกอบขึ้นใหม่นะคะ หุ้มบนเบาะหนังให้ใหม่ด้วยค่ะ เดี๋ยวยกหัวให้ดูเครื่องยนต์กันบ้างค่ะ อ่ายกหัวได้ประมาณนี้นะคะ มันจะไปชนกับคันที่อยู่ข้างหน้าเนาะ กลัวกระจกมันแตกนะคะ อ่า บุกันความร้อนของคันนี้มาสภาพนี้เลยนะคะ ถือว่าสวยอยู่นะคะ ยังไม่มีชำรุดเลยค่ะ อ่า เครื่องมาสภาพนี้เลยค่ะ สีแดงสดเลยนะคะ เครื่องสภาพนอกตัวนี้ถือว่าสวยนะคะ เป็นเครื่องสี่สูบนะคะ หมายเลขคัสซีก็อยู่ฝั่งหน้าซ้ายเนี่ยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหมายเลขเครื่องของคันนี้ว่าจะอยู่ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวจะแจ้งไปเลยนะคะ พอดีถ้าบางทีลูกค้าเอาไปนะคะ เราไม่ได้แจ้งก็ลูกค้าก็ถามว่าหมายเลขเครื่องอยู่ตรงไหนเนาะ เราก็จะ บอกยากนิดนึงสำหรับเครื่อง Jo ห้า ดี นะคะ หมายเลขเครื่องจะอยู่แถวหลังฝั่งคนขับนะคะ อ่ามองลงไปตรง ตรงข้างล่างนะคะ แถวนะคะสีแดงๆตรงนั้นนะคะ หมายเลขเครื่องของ Jo ห้า ดี นะคะ จะอยู่ฝั่งคนขับ อยู่แถวหลังนะคะ ฝั่งคนขับค่ะ เครื่อง Jo ห้า ดี ตามนั้นเลยนะคะ สีแดงๆตรงข้างล่างนะคะ หมายเลขเครื่องส่วนคัสซีก็จะอยู่ฝั่งหน้าซ้ายค่ะ อ่าถังลมนะคะ ระบบลมของคันนี้เป็นทิฟฟี่ ถังลมมาเป็นตัวนี้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ก็คันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ อยากรับไปดูแลนะคะ พร้อมใช้งานเป็นดัมพร้อมทะเบียนราคาจบอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะคะ พร้อมทะเบียนนะคะ ก็แวะมาดูรถได้ค่ะ ตัวจริงได้ที่อู่หรรษาเลยค่ะ เพิ่งลงมาใหม่วันนี้ก็ได้โอกาสดีนะคะ มาอัปเดตให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมพร้อมๆกันนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ ถ้ารถไม่ไม่แพงค่ะ คันนี้ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น นะคะ พร้อมจบพร้อมทะเบียนนะคะ คัสซีนอก Jo ห้า ดี คันนี้นะคะ มาสั่งสีสั่งลายสั่งสเปคได้เลยค่ะ ที่อู่ของเรานะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมนะคะ วันนี้มีรถมาลงใหม่ก็เป็นคันนี้เลยค่ะ Jo ห้า ดี คันนี้นะคะ คัสซีนอก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เทอร์โบ สี่สูบความเร็วนะคะ ถ้าใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หนึ่ง เก้า สอง สาม เก้า นะคะ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์นี้ค่ะ ทักมาคุยกันได้นะคะ วันนี้ทางอู่มีรถมาชมก็เป็นคันนี้เลยค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลูกค้าทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้อู่หรรษานะคะ จะได้มีคลิปใหม่ๆ มาลงให้เพื่อนๆ ได้ชมกันเรื่อยๆ นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็กดติดตามไว้เลยค่ะ ถ้ามีรุ่นที่ต้องการนะคะ ก็จะได้ชมได้เลือกชมก่อนใครเลยนะคะ วันนี้นะคะทางอู่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ